แล้วทีนี้มึงก็ไอ้นั้นเดี๋ยวกูทำให้มึงดูมึงก็ แพ็คแบบนี้ ทำแบบนี้ แปะ ก่อนส่งมึงก็เช็ดกระถางให้สะอาดสะอาดแบบลูกค้าเห็นแล้วก็จะได้แบบจิกกะลี่ นึกออกไหม นั่นแหละแล้วแบบสมมติเป็นร่องเล็กๆมึงก็สกอตเทปอันเล็กก็ได้มาแปะเดี๋ยวมึงก็ยัดกระดาษเข้าไปนิดหน่อย ยำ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  อย่าให้ต้นไม้ช้ำ เนี่ยนะดินก็ไม่หกนะอย่างนี้ปุ๊บดินก็ไม่หก พอดินไม่หกเดี๋ยวมึงต้องห่อห่อแบบนี้อีกเดี๋ยวทำให้ดู